สวัสดีครับพวกผมปอนฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอชุดแต่งนะครับ เป็นกระบะ XLT 4 ประตูนะครับ รุ่น 2.2 เกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคันนี้ได้แต่งอะไรเป็นพิเศษไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวนี้กระจังหน้านะครับ ปกติจะเป็นสีโครเมียม เราก็จะทำการครอบสีดำด้านนะครับ พร้อมตัวอะคริลิก Ranger แล้วก็ตัว Ford สีแดงนะครับ ตัวนี้จะมีไฟ LED ให้ 3 ดวงนะครับ แล้วก็จะมีสกู๊ปฝากระโปรงหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงสูงนะครับ ตัด สีดำด้านนะครับ แล้วก็จะมีครอบไฟหน้าให้นะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านข้างซุ้มล้อจะเป็นขนาด 6 นิ้วมีหมุดนะครับ ตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นล้อขอบ 16 ลายยาชิ 6 ก้านนะครับ รัดด้วยยางแม็กซิสนะครับ ขนาด 265 70/16 นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ จะมีครอบแก้มสีดำด้าน ครอบกระจกสีดำด้านให้เช่นกันนะครับ แล้วก็ราวหลังคานะครับราวหลังคาตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดสีดำด้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกับตัว Wildtrak นะครับ ขนาดเท่ากัน ส่วนด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะมีสติกเกอร์ Ranger ให้นะครับ เป็นลายสาดโคลนด้านท้าย ส่วนด้านข้าง จะมีตัวนี้ครับ เบ้ามือเปิดข้อมือเปิดนะครับ ตัวนี้กันรอยได้ดีมากนะครับ จะมีให้ทั้งหมด4ประตูนะครับ เป็นชุดมาเลยนะครับ แล้วก็จะมีข้อฝาถังน้ำมันนะครับ เป็นสีดำด้านเช่นกัน ตัวนี้แต่งจะเป็นสไตล์ดำด้านนะครับ แล้วก็จะมี roll bar เหล็กเป็นของ Outlander นะครับ เดี๋ยวดูจุดยึดนะครับ ตัวนี้ แน่นหนาแน่นอนนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงไม่มีหลุดแน่นอนครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายจะมีข้อไฟท้ายเป็นสีดำด้านให้นะครับ อันนี้ก็จะมีกันชนท้ายเป็นทรงห้างนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุด ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวลองดูด้านข้างนะครับ ฟิล์มนะครับ ตัวนี้ฟิล์มเป็นฟิล์ม 60% รอบคันนะครับ เดี๋ยวลองดูภายในบ้างนะครับ ตัวนี้เคลียร์ใสๆนะครับ เรื่องฟิล์ม ตัวนี้จะเป็น XLT ตัวปี 2020 นะครับ จอขนาด 8 นิ้วติดมาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเผื่อบางท่านยังไม่ได้เห็นภายในนะครับ ตัวนี้ หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับ ทักมาหาผมได้นะครับ เบอร์ 086-3440739 นะครับ ปอนฟอร์ดปทุมนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกด Subscribe ใน YouTube ไปด้วยนะครับ ตัวนี้ เพื่อที่ลูกค้าจะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ ที่ผมนำเสนอนะครับ ยังไงคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ